สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดกะมาที่ วัดศรีสว่างวงศ์บ้านหนองบัวบานนะคะ หรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ แอดกะ พึ่งขึ้นมา จากดอนปูตานะคะ แอดกะจะพามาเบิงบริเวณวัดในมื้อนี้เนาะค่ะ เพิ่นกะกำลัง อันนี้เพิ่นจะเฮ็ด หลังคาศาลา ใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าศาลามันรั่วเนาะค่ะ เพิ่นก็กำลัง ตอนนี้เพิ่นรื้อเนาะค่ะรื้อรื้อรื้ออันเก่าลงนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะคะ ไปเบิ่ง หน้าจุดธูปอะ ธูป หน้ารัตมณีชาแนลเพิ่นบอกว่า เลขเสียงท้ายนะคะ เดี๋ยวแอดพาไปเบิ่งค่ะว่าจะเป็นตัวใดเนาะค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ
มันเลยมาความความสะอาดเนี่ยแล้วก็ทั้ง ดูแลเขาเจ้าลือศาลา ดูแลทั้งที่กิน ก็
เฮ็ดมาแล้วบ่ปู
คือว่านั่นแหละ ฮะ
เจ็ดสองแล้ว เลข
สอง
นั่นเห็นบ่
สอง นั่น
เอา
หนูขออ่าน
สิได้ซื้ออีหลีละบาทนี่
ที่เทียนผู้ใดล่ะเพิ่นสิขายเฮา
มีเยอะจ้าตัวนี้มีเยอะ
เห็นเจ็ดแล้วรุ่นไปน้ำกัน อย่าว่าหาเด้อพี่น้องเด้อ คันว่าหานี่
ห่วยก็คือสิ
เต้น
โอ้
นี่คักแท้
คือสิตรงกันคักแท้
บ่แม่นนี่ปู
จังแล้วฮะ
ปูเอาทูบมาแต่ใส่จ้ะ
เอาอยู่นี่นี่นี่
เอาอยู่นี่บ่
อ๋ออยู่ในหอใหญ่นี่บ่จ้า
เออแกะเอา
แล้วแก้วอยู่ในหอใหญ่
แกเอาอยู่
เพราะว่ามา มากวดว่ามันหก
แกเอาอยู่ในห่อใหญ่นี่ล่ะติปู
เออ
ปูขอไว้ทางไหนจ้ะ ปูได้เว้าบ่
กาว่าไปธรรมดานี่แหละ
เว้าไปธรรมดา
เออเขาก็ว่าเออหลวงปู่หลวงตาเขานี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็
เจ็ดสองมาแล้วนะคะ
คันมันสิมีโชคมีลาภกับลูก
เอาเกียรสองมาแล้ว
ท่านผู้ชม
เห็นเจ็ดสองอีกแล้วบ่
เจ็ดสองเหลือ
แมน
ลูก
รอรุ่นตัวสุดท้ายตัวที่สาม
ลูกข้าลานเน้นผู้เฝ้าอยู่นี่ผู้ปฏิบัติอยู่นี่สิขอจุดธูปเลยว่าจังซี่
ค่ะ จ้า
ถ้ามันสิมีโชคก็เอาให้เห็นตัวเลขเนี่ยสินะ
ค่ะ
สองแล้วนะคะท่านผู้ชม
เจ็ดสองมาแล้วนะคะ
ชัดเจนแล้วเนาะค่ะ
ปูขอจักตัวจ้ะขอ
ชัดเจน ก็บ่ธรรมดา
ขอเลขท้ายสองตัวหรือสามตัว
บ่ได้ บ่บ่ได้ระบุว่าจักโต
ค่ะ
แต่ว่ากะ
ของธรรมดา
เอา
ขอ
ลูกหลานสอคักเถอะดิปู
<coughs> ว่าจามแล้ววันนี้
ห่วย
บ่แม่นมันสิออกอีหลีบ่
บ่ทันอาบน้ำแล้วเนาะ มึงก็ทำงานมึงขนอันกระเบื้องซอยเข้าเจ้า
ขออนุญาตจามนะพี่น้อง ตัดช็อตบ่ได้ดอกกำลังช็อตกำลังจะเด็ด
เอารุ่นค่ะรุ่น
เอามาพอดี
รุ่นรุ่นตัวที่สาม
ปูเพิ่นเลยว่ามาเบิงมาเบิงว่าซั่น
ฮอดว่ารู้ว่าปูจุด
พอดี
จักรอบแล้วก็เห็นเจ็ดห้าบาดนี้คือว่าเป็นเจ็ดห้าอีกก็บอก
ถูก
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
นั่นแล้ว
เจ็ดสองห้า
ว่าเนี่ย
พึ่งมาบางนึงก็เจ็ดสองห้ามาอีกรอบรอบนั้นที่เฮามาเห็นเลยต่องวดก็เห็นมาเห็นอยู่กระถางนี่ล่ะเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
อืม
เราไปเห็นอยู่ดอนปูตาอีก
อยู่ดอนปู
อืมมันคือประมาณเลย
ก็เจ็ดสองห้าคือกันเบิ่งมาเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดสองห้าแม่ปูอยู่ดอนปูน่ะ
แต่ว่านี่
อืม
หกเที่ยแล้วนี่เที่ยที่เจ็ด
บ่ได้ระบุว่าขอสองตัวหรือยังบอกธรรมดาให้เห็นตัวเลขซื่อๆว่า
ค่ะ
ก็รอเบิ่งตัวที่สามเนาะค่ะ
สร้างแล้วเฮ็ดกุฏิทั้งพุ่นให้อยู่ทั้งเบื้องสร้างพุ่นทั้งมาขนไม้กระเบียงนี่หลังนี่ซอยพระเจ้า
ค่ะ
ก็เลยมาเบื้องนี้ เอาเมียกับปูนชั่วนี่วะ
รื้อหลังคาออก มุ่งไม้แม่นบ่ปู
วางซั่นละ
เจ็ดสองมาแล้วนะคะเอาเอาคือเป็นคือเลขหาทบานนี่
ถ้ามันเป็นไปได้เดี๋ยวมันทัน หัวมันตี
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ แมนอย่าว่าอีกเด้
อย่าว่าหามาเด้อพี่น้องเด้อ
อคือคือสิแมนคักแต่ เลขหา
ตรงกันเจ็ดครั้งแล้วเอาแม่นอีหลี
หาคักคัก
หา
หาอีกแล้วบ่
แม่น
ก็นั่นแหละมันก็เป็นแต่ตัวนี้สันนี่
ยุตัน
เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดพี่น้อง
บางนึงเพิ่นก็ขอจุดอยู่พุ่นดิ ก็เจ็ดสองห้า
เบิ่งมาเดี๋ยวนี้
เบิ่งหัวก็เป็นเลขห้า
อะไรจะขนาดนั้นนะครับ
จ้า
แม่นอีหลี
เบิ่งแล้วมันก็สิแม่นนั่นล่ะเพราะว่า
คันสิว่าทูบห่อเดียวกันก็เป็นคนละห่อ
คนละหอคนละเทียพร้อม
คนละเทือละครั้ง
เออเทียละมองอีกที
คนละสถานที่อีก
ค่ะคนละสถานที่อีก
แม่นดีๆแหละเนาะปู
สถานที่นี่
ไม่มีเหลือ
เลขห้านั่นบ่มีเหลือว่าซั่นปูว่า
ไม่มีเหลือ ห้าแน่ๆมันบ่ปู
ถูกต้อง
อ่า โอ้ยแม่นอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ปูขอบคุณค่ะไปแล้วปู
ปูเอิ้นมาเบิ่ง
เห็นบ่
เจ้าเองสิล่ะ
โอ้ยแม่นแม่นแล้วค่ะ
ครับครับแม่นนี่ดี
แม่นอีหลี
ท่านผู้ชม
ไปอยู่ไสก็เห็นแต่เจ็ดสองหาพี่น้องเด้อเรา
ค่ะ
เห็นไหม
มานี่กับข้าพเจ้ากำลัง
แม่นจ้า
อ่ะขอบคุณค่ะ
มุ่งลุก
นี่นะคะท่านผู้ชมแอดก็สิได้ซื้อไว้อยู่ดอกตี นี่เพราะว่ามันแม่นแต่ตัวนี้อีหลี
เอาเอา
สิเป็นเจ็ดห้าสองหรือว่าสองห้าเจ็ดก็บ่แปลก
ซับกันอยู่คนละหม่องกับไข่แน่ปู
อืม แต่อันนี้ตัวเดียวกันเป๊ะ
ไล่ลงมาแบบเดียวกัน
ค่ะ
ตัวสด
จ้า
จ้าแบบนี้หมด
ตัวสดใสปะ
โตงามสดใส
ใสพร้อม ชัดบ่ได้แปล
เด่นชัดอีก
เพราะว่ามีคนบอกว่าถ้าจุดธูปแล้วมันบ่ชัดจะเอาแต่อันนี้เห็นยามไหนคือชัดเจนตลอด
แม่นโตชัดโตงาม
แม่นล่ะแม่นล่ะแม่นล่ะเพราะว่าจุดยามใดก็มีแต่ตัวนี้แหม
ฮะ ว่ามันหกก็เลยกวดคู่มือนั่นละกลางคืนก็มาเล่นอยู่นี่ละ
อืม เอาบ่
นี่เอา
เป็นตนาแปลกที่นี่เนาะพี่น้อง
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะเด้
บาด
บ่เชื่อก็ต้อง
อพี่น้อง
นี้เนาะ
เชื่อ
นี่ครั้งที่สอง
บ่อยากลงทุนก็เลยก็เลยจะได้ลงทุน
อยู่ที่สร้างอยู่บ่อน้ำนี่ครั้งที่สองที่เฮามาเห็นที่เฮาได้มาทำคลิป
อืม อืม
กับเจ็ดสองห้าสองเทีย
อืม
แล้วอยู่บ่อน้ำเอ้ยแล้วอยู่อัน
อยู่ดอนปู
ดอนปูตา เพิ่นว่าจากเทียสี่เทียบ่ฮึฮะ
โอ้ยแม่นี่หลีพี่น้องเอ้ยเอาต้อยไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นบ่ซื้อไว้หลายก็ซื้อไว้หน่อยเนี่ย
ฮึห้าเทีย
เจ็ดสองห้าอีกแล้ว
อืม
ชัดเจนแล้วนะคะ
นะแมนบ่แมนใช่บ่ใช่กะ สิได้ต้อยเพิ่นจักเล็กจักน้อยอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นมีหลายรางวัลอยู่ดอกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
มาเบิงมาเบิงสร้าง สร้างหมู่เจ้า
ตอนนั้นนั่นนี่เด้หมู่เพิ่นอยู่นี่
ครับ
มื้อแลงปู่สิมาย้ำให้บ่โอ้ยสาธุ
แต่ว่าอันที่
สาธุปู่
ที่จุดมานี่สองเที่ยบ่จ้ะจุดจุดตอนนั้นที่ได้มาทายเห็นอยู่นี่ก็เจ็ดเจ็ดสองห้าบ่เที่ยวก้อนพุ่นแหมเที่ยว
เอา เจ็ดสองห้างวดก่อน สองสามมื้อที่ผ่านมาแล้วล่ะ
ได้มาทำข่าวได้มาทายอยู่กระถางนี่ล่ะเห็นเลขเจ็ดสองห้าอยู่นี่ล่ะ
เอาให้เบิ่งนำแน่แม่ล่ะ
ซบ
บ่ได้เบิ่งบ่
เจ็ดสองห้าชัดชัดพี่น้องเอา
บ่วัง
ลองเอาไว้เบิ่งแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ลอดๆตั้งแต่ต่องวดพุ่นแหม
หลายครั้งแล้วค่ะเจ็ดครั้งนี่แหละเจ็ดเทื่อนี่แหละ
ก็มีแต่เจ็ดสองห้าอยู่ดอนปูตาเฮาก็มาเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
ก็เจ็ดสองห้า
อยู่ดอนปู่ตากับเจ็ดสองห้าอะไรจะขนาดนั้นพี่น้อง
แม่น
ตัวนี้ตัวเดียวตัวชัด
ชัดพร้อมบ่มีว่าอันใดบ่ชัดจักเที่ยเนาะที่ที่เฮ็ดมาเจ็ดสองห้าชัดทุกครั้ง
อืม อยู่บ่ได้แล้วล่ะพี่น้องรัดมานี่ก็ได้ต้องเอาไว้ละต้องได้ไปต้อยไว้แล้วล่ะบาดนี้
หาปูเพิ่นให้ตัวนี้เนาะ
ค่ะคนก็ให้
เพิ่นก็สิว่าก็คือให้ตลอดคือบ่พากันเอาเพิ่นก็คันแม่นสมมุติว่ามันออกมาอีหลี
อืม เจ็ดห้าห้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสอง
ซับหกประตูเลย
นั่นล่ะ
สับ
ทั้งสองตัวสามตัว
อืม
ตัดออกตัดเลน
คันแม่
หาซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เพิ่นมีหลายรางวัลอยู่ดอกนะครับ
คันเฮาบ่เอาบ่ซื้อไว้คันมันออกมาปู่เลยสิว่าเนาะ
อืม
คือพากันแต่กันมาทายบ่พากันซื้อติ
อืมย่ำ
มันแล้ว
ย่ำ
คันสิว่าอันกูคือให้สูหลายเทื่อแล้ว
ปูย่ำให้แล้วนะครับ
สูก็คือบ่เอาคันสิว่า เอาเป็นจังไดก็สิได้เอาไว้ละ
แล้วอันนี้แฮ่งเป็นปู่อยู่นี่เนาะจุดบัดนี้
ปูที่เป็นพ้นจุด ปูที่เรา
อยู่วัดนี่ล่ะ
จำพรรษาอยู่นี่เรามาทำความสะอาดเราก็เลย
โอ้ยตัวเลขงามอีหลีนะครับพี่น้องเอ้ย
แกะ ธูปมาจุดขอ
เฮาลงรถมาบ่รู้เนาะ
ชัดเจนพร้อม
อืมอืม
ว่าปู่จุดปู่เลยว่ามาเบิ่งว่าซั่น
ปูควักมาเบิงแอดก็ถามเล่าอยู่ดอกว่าปูปูว่าจังไหนปูปูขอเพิ่นวางไหนขอธรรมดานี่ล่ะว่าซั่นอยู่วัดอยู่ว่ามานี่โดนๆกัน
เราก็มาแกะเอาอยู่ในห่อนี่พร้อมนี่
แม่นแม่นแกอยู่ในหอนั่นบางคนก็สิว่าธูปห่อเก่าบ่ว่าซั่นเพราะว่าธูปมัดหนึ่งสิมีอันหนึ่งดิ
บ่บ่แม่นเราของก็แกะเอา แม่นเราแกะเอามา
อ้าแกะใหม่ๆเลยนี่ค่ะห่อใหม่ห่อใหม่
อะไรจะขนาดนั้นเนาะ
เอาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะ
บ่เสือกะ
ถือกบ่ถือกกะ
บ่เสือกะต้อยไว้หน่อยๆเด้อพี่น้อง
ค่ะถือกบ่ถือกกะสิได้ซื้อละพี่น้องเด้อ
เพราะว่าอยู่คลิปก่อนๆที่แอดปล่อยออกไปก็เจ็ดสองหาอยู่ดอนปู่ตา
ถือก คนละมืออยู่เด้อ
บาดนี้ก็เลยมามาพาพี่น้องมา
คนละมื้อ
ค่ะ
ซองเมืองบ่อน้ำ
คนละมือ
ก็มาเห็นปูเพิ่นกำลังจุดพอดีนะครับ จุดเพิ่นก็เลยรุ่นไปนำ รุ่นรุ่นไปนำกันสั่นก็เลยเป็นเจ็ดสองหาเห็นมัน
ขอบคุณจ้าว่าสันเราว่าเราได้แล้ว
แล้วก็บ่เว้าหยังติมีแต่ว่าขอบคุณจ้าแล้วก็ไป
เราเว้าบ่ออก เราเว้าบ่ออกขอบคุณจ้าว่าสัน
ปูแล้วมั่นใจเด้
อืม
แล้วก็ขอบคุณจ้ารุ่นเนี่ย
งั้นรอบนั้นก็แม่นเราบ่จุด
เออ
เราว่าขอบคุณจ้าว่าสัน
เออ
แล้วเราก็ไป
ขอปูแล้วขอเด้
แล้วจุดขอแล้วก็เรานั่งถ้าเบิ่งหมดทั้งสามตัวนำ
แต่ว่าแปลก ตรงที่ว่าเป็นหยังมันก็เป็นแต่ เจ็ดสองห้านี่สันดิ
เอา เอา ตั้งไว้ให้พี่น้องเบิ่งกันคักๆเบิ่งกันเต็มๆเลย
นะ ชัดเจนบ่ได้แปลบ่ได้ตียากพร้อม
ชัดเจนมากๆ
ที่ยังจะขนาดนั้นติ
เจ็ดครั้งแล้วแต่แอดที่มาถ่ายทำอยู่นี่
รูปเอ่อ
เจ็ดสองห้านี่ขึ้นให้เห็นเจ็ดเที
ธูปตัวนี้มัน
เจ็ดสองห้าอยู่ตำแหน่งเดียวกันบ่อยู่สลับเลย
ยแล้วมันบอก
อยู่ในตัวนี้ล่ะ
ตรงตรง
ตรงๆเลยนะ
เจ็ดสองห้านะคะ
ขออนุญาตปูว่า เราเป็นรองเจ้าอาวาสต่อไปเราก็เลยมานั่งอยู่นี่แล้วว่าเฮ็ดหยังล่ะปู เออนี่ละมาสั่น พอดีแล้วก็มาผ้ารุ่นเห็นเจ็ดเห็นสองเห็นห้าเพราะว่าเราขอบคุณจ้ามาสั่นแล้ววะ เอาพิจารณาเบิ้งนะครับ ของมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
ขอบคุณจ้าไปแล้วว่าท่าน <laughs> เพราะว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาไปเบิ้งรอบท้ายคลิปนะครับ ไปเบิ้งอีกรอบนึงนะครับ
เพราะว่าพากันรุ่นกันเนาะรุ่นกันอยู่เนาะ
เพื่อความมั่นใจกันเริ่มเด้อพี่น้องสำหรับตัวเลขในคลิปนี้คือนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเอา ตามนี้นะครับเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้หน้าเฮฮาและนารัมนี่ชาแนลกะกำลังนั่งเบิงธูปเนาะค่ะ
โชคให้มาน้ำกัน ชัดชัดพี่น้อง
ธูป
เจ็ดสองห้า
ที่แอดมาเห็นอยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สองเทีย
อยู่ดอนปูตาอยู่ไสเนี่ยก็เพิ่นว่าเพิ่น
สองครั้งนี้แล้วเนาะค่ะ
เจ็ดครั้งเห็นเจ็ดครั้ง
กะจะเป็นเจ็ดสองห้านะคะท่านผู้ชมเจ็ดสองห้าทั้งสองครั้งนะคะ
เลขตรงนะครับ สองห้าครับ
และอยู่ที่ดอนปูตาที่แอดเห็นและแอดก็ได้ทาย
จะ เชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เป็นอีกเรื่อง
ทำให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ
แต่ว่า
พอล้อมจุดพอคำพาจุด
แต่ว่าจะค่อยน้อยหรอก ดวงบ่ดีดอกแต่ว่า
และ แม่ค้าขายปิ้งไก่
ลองมึงเพราะว่าออก
จุดนะคะ
เห็นใบก็เลยเกิดเป็น
และปึ้งขึ้นมาเพิ่งล่าสุดเร็วๆนี้เนาะค่ะที่แอดไปเห็นได้ไปถ่ายอีกอะ
มันก็แปล หอ
ตัวเลขตัวเดียวกัน
หอ
นะคะท่านผู้ชมคือเจ็ดสองห้าเป๊ะ
เพราะว่าถูกห่อหนึ่ง
นะคะท่านผู้ชมบอสลับที่บอสลับกันเลยนะคะเป็นเจ็ด
นี่อยู่ แต่นี่อยู่อันหนึ่งด้วยเนาะ
แม่น
สองห้า
ถูกห่อหนึ่ง
นี่นะครับสำหรับปลูกนะครับ
หมดเลยนะคะท่านผู้ชม
นี่ห้อยเราจอเอา
ค่ะแอดกัดนำตัวเลข
วันนี้เพิ่งซื้อมานะครับ
ถูกเสียงท้ายมา
เจาะเอา
นำเสนอท่านผู้ชมนะคะ
นี่นี่ห้อยเราจอเอาแต่ถูก
อยู่ที่ดอนปูตาและอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเจ็ดสองห้าค่ะท่านผู้ชมกะ
เราเอาแต่ ถูก
ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะผิดถูกกายาวากันเด้อค่ะแอดกะ
ยังได้ยัง
นำตัวเลขมานำเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ